สวัสดีค่ะ เจอน้องเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาดูรถตู้เข้าใหม่หนึ่งคันนะคะ เป็นรถตู้ไฟเป็นรถตู้ป้ายฟ้าแท้เลยนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองเรียบร้อยนะคะ ใครที่อยากได้ไปวิ่งโดยสารวิ่งสาธารณะนำนักท่องเที่ยวนะคะ แนะนำเลยของเรามีไฟแนนซ์สามารถดำเนินการทำป้ายเหลืองได้เลยนะคะ แล้วพบกับดอกเบี้ยสุดพิเศษมากๆนะคะ เริ่มต้นแค่ สาม บาทนิดๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้าออกง่ายมากๆ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ มีบริการส่งรถให้ลูกค้าทั่วไทย แล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลย คันนี้ก็เป็นในส่วนของ Toyota Commuter หน้ายาวนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หก สปีด ปี สองพันยี่สิบ กับค่าตัวนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคันนี้แต่งในส่วนของหลังคา วี ไอ พี มาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม พูดคุยเพิ่มเติม ดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักหาน้องเปรี้ยวได้เลยตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ค่ะ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมทั้งภายนอกและภายในของรถคันนี้กันนะคะ ตัวรถเป็นสีเทาเงินนะคะ สีเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ รับประกันตัวรถโครงสร้างแท้เดิมโรงงาน ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วมและไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ คันนี้ลูกค้าได้ดวงไฟไฮโดรเจนสวยๆนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมค่ะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ <coughs> สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยรับประกันโครงสร้างเดิมโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาเรามาดูในส่วนของล้อนะคะ คันนี้เป็นล้อกระทะเดิมๆโรงงาน มีฝาครอบล้อมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยางใหม่เลยค่ะ ใส่ให้ทั้งสี่เส้นนะคะ ในส่วนของกระจกด้านข้างนะคะ ก็เป็นไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยนะคะ มือจับก็เป็นสีเดียวตัวรถนะคะ สวยๆแบบนี้เลยต่อมาเรามาดูในส่วนของภายในนะคะ คุมโทนนะคะ แถบประตูสีดำ มีช่องใส่แก้วน้ำให้ ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ติดในส่วนของ ม่านนะคะ เป็นสีเทาเข้มนะคะ ออกม่วงๆ สวยมากนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสี สีเทาตัดกับสีดำสวยมากนะคะ มีคู่มือมาให้พร้อมเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็คือจะได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีน เป็นหน้าจอ Android สัมผัสเรียบร้อยนะคะ ตัวเบาะก็คือเป็นสีเทาเข้มนะคะ สภาพเบาะหนังสวยเต่งตึง รอยย่นรอยยับไม่มีเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ ฝ้าเพดานนะแต่ง วี ไอ พี มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ซีลถุงยังอยู่ครบเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูในส่วนของเม็ดอาร์ตนะคะ กันสักนิดหนึ่งนะคะ เรียงชิดติดกันแบบนี้สวยแท้เดิมโรงงานไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอน วิธีการดูลูกค้านิ้วสอดเข้าไปนะคะ ถ้ารูด้านในตรงกับรูด้านนอกของแท้เดิมโรงงานไม่ได้เปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ แล้วก็มีที่จับขึ้นลงได้สะดวกสบายเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นี่นะคะ ภายในนะคะคุมโทนด้วยเบาะสีเทาเข้มนะคะ สภาพเบาะสวยแต่งตึงเลยรอยย่นรอยยับไม่มีเบาะใหญ่นะคะ นั่งได้สบายเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสามแถวเก้าที่นั่งนะคะ แถวที่สอง สามที่แถวหลังสุดสามที่นะคะ นั่งได้สบายขึ้นลงได้สะดวกสบายเลยนะคะ สภาพเบาะคือสวยสายเบลต์มีมาให้ทุกจุดเลยนะคะน็อตเดิมโครงสร้างเดิมโรงงานนะคะ ที่ขึ้นลงบันไดก็มีไฟมาให้เรียบร้อยนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยเคาน์เตอร์ตรงกลางค่ะ ใหญ่นะคะ สามารถวางของได้สบายเลยนะคะ แล้วก็มีที่ใส่อุปกรณ์แม่แรงประแจมีมาให้ครบนะคะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าได้ในส่วนของ ถังดับเพลิงนะคะ ที่ทุบกระจกมีมาให้นะคะ อันนี้ให้ของใหม่ไปเลยนะคะ นี่เลยภายในก็คุมโทนด้วยม่าน สีเทาเข้มออกม่วงๆนะคะ และคันนี้ลูกค้าได้ในส่วนของ แอร์ไมโครบัส นะคะ หลังคาเป็น วี ไอ พี เรียบร้อยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยคุมโทนด้วยสีเบจนะคะ แล้วก็เครื่องเสียงต่างๆก็คือพร้อมมาก คันนี้นะ เครื่องเสียงต่างๆก็คือจัดมาให้เต็มมาก เดี๋ยวเราจะเปิดไฟให้ดูด้วยนะคะ คันนี้เป็นหน้าจอทีวีนะคะ ขนาดใหญ่เลย ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ แล้วก็ ลำโพงเครื่องเสียงพร้อมนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันต่อนะคะ แล้วเรามาขึ้นที่ฝั่งคนขับ แล้วทดลองเครื่องเสียง ทดลองระบบไฟให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะสำหรับคันนี้นะพี่นะ ใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ทักกันมาได้เลยตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ด้านหลังกันต่อค่ะ นี่เลยมีนะคะ สวยๆนะคะ กระจกก็คือแท้ทุกบานนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของบั้นท้ายกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ติดในส่วนของฟิล์มละลายฝ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังก็มีกล้องถอยหลังมาให้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยที่ปัดน้ำฝนระบบไฟต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ คันนี้ อันนี้จะเป็นบั้นท้ายนะคะ มีที่วางกระเป๋าก็มีพื้นที่เหลืออยู่นะคะ นี่เลยลำโพงเครื่องเสียงพร้อมนะคะ ภายในสวยๆนะคะ แบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝั่งคนขับกันต่อเลยค่ะ ยางใหม่เลยนะคะ ทั้งสี่เส้นอยากดูจุดไหนเป็นพิเศษนะคะ ทักกันมาได้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ภายในเป็นระบบไฟฟ้า คันนี้ได้กุญแจนะคะ มีมาให้หนึ่งดอกนะคะ แล้วก็เลขไมล์ก็วิ่งใช้งานน้อยมากๆนะคะ วิ่งใช้งานไปนะคะอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน สามร้อย เก้าสิบหก กิโลเมตรนะคะ พวงมาลัย power ค่ะ มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนเรียบร้อยนะคะ คันนี้เดี๋ยวเราทดสอบในส่วนของเครื่องเสียงให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ บอกเลยว่าเครื่องเสียงต่างๆนี่คือพร้อมมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแยกระบบไฟ อันนี้เปิดได้หมดนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไฟให้ลูกค้าดูก่อน อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ด้านหน้านะคะ แล้วก็ ด้านหลัง ไฟสวยมากนะคะ แอร์ไมโครบัสอย่างดีเลย นะคะ แล้วก็เครื่องเสียงก็คือพร้อมนะคะพี่นะคะ ระบบนี่เลยม่านต่างๆนะคะ เข้ากันลงตัวมากๆกับสีตัวเบาะนะคะ ใครที่แบบว่าอยากได้รถ ตู้แต่ง วี ไอ พี นะคะ แนะนำเลยคันนี้ก็ไปวิ่งงานได้เลย แล้วราคาค่าตัวดีมาก ปี สองพันยี่สิบ กับค่าตัวเพียง หนึ่งล้านหกหมื่น เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สวยๆแบบนี้เลยลูกค้าค่ะ ใครอยากได้แบบนี้นะคะ จัดได้เลย ในส่วนของฝ้าเพดานอันนี้แต่งให้ใหม่เลยนะคะ เป็นของใหม่ ไม่ใช่มือสองนะพี่นะคะ เป็นของใหม่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวเปิดไฟตัวแยกโซน แล้วก็หน้าจอ ทีวีก็คือขนาดใหญ่เลยนี่ นะคะ เมื่อเราเอาลงมานะ จะเป็นขนาดใหญ่เลยเป็นหน้าจอ Android นะคะ แล้วคันนี้ก็ได้ในส่วนของหน้าจอมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนอย่างดีเลย เดี๋ยวเราทดสอบในส่วนของเครื่องเสียงให้ นะคะ อ่า อ่าเสียงดังฟังชัดมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอก็เป็นหน้าจอสัมผัสอย่างดี แล้วก็มีลูกเล่นเยอะนะคะ ก็มีในส่วนของ อ่า Play Store Google Map นะคะ Google Bluetooth เชื่อมต่อได้หมดนะคะ ลูกค้า ลูกเล่นหน้าจอของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นหน้าจอขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าก็จะมีในส่วนของช่องเสียบ ยู เอส บี ต่างๆมีมาให้นะคะ คันนี้นะคะ ระบบแอร์ก็เป็นระบบ manual เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ และก่อนลูกค้ารับรถไปเรายังมีตรวจรถจากทิเชอร์ให้ลูกค้าอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ มีใบเซอร์รองรับเรียบร้อยว่ารถของเรา ห้า ดาวจริงสวยจริงนะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ ส่งผลตรวจตัวนี้ให้ก่อนได้นะคะ จากประเทศเยอรมนีนะคะ จากทิเชอร์หรือลูกค้า แล้วก็มีช่างของเราตรวจเช็ครถให้ลูกค้าอีก สามสิบ จุดนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คช่วงล่างต่างๆของตัวรถเราทำให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้ารถกันอีกรอบนึงแล้วย้ำสเปคคันนี้ให้ลูกค้าอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงจากตัวรถนะคะ อ่ะ คันนี้เป็น Toyota Commuter หน้ายาว สองจุดแปด นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ ปี สองพันยี่สิบ หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เป็นรถป้ายฟ้าแท้ มีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลือง ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้แล้วติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลยตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะ สำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ